ภาพมาให้ชมยังมีในกรุงเทพที่คุณกันบอกว่างานใหญ่
ครับ
ในกรุงเทพนี่แหละสยามพารากอนใช่ไหม
ก็นอกจากที่สยามพารากอนอย่างที่บอกว่ามีการจัดกิจกรรมเนื่องจากว่าเป็นการทำงานของระหว่างเครือข่ายแล้วก็การทำงานกับกรุงเทพมหานครก็มีทั้งคนในแวดวงการเมืองนะที่ไปร่ว่มในกิจกรรมรวมถึงภาคีเครือข่ายต่างๆแล้วก็คู่ของคนที่ลงทะเบียนเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ย200
ค่ะ ใช
กว่าคนเนี่ยเริ่มต้นกันตั้งแต่ 8 โมงเช้ายาวไปถึง 2 ทุ่มวันนี้รวมถึงกิจกรรมอย่างที่บอกว่าก็จะต้องมีการเสวนาเนอะพูดถึงการต่อสู้ในช่วง
ค่ะ
20 ปีที่ผ่านมาเนาะกี่รัฐบาลโอ้โหมาแล้วที่เราต่อสู้กันเพื่อได้กฎหมายฉบับนี้
หนักหน่วง ค่ะ
ครับ
ลองชมภาพบรรยากาศในกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะที่สยามพารากอนเขาเริ่มด้วยขบวนแห่ขันหมากกลองยาวสมรสเท่าเทียมเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
บนพรมรุ้ง
พรมสีรุ้งนะคะในขบวนก็นำทีมไม่ใช่ว่าท่านสูงที่สุดนะคะแต่ว่าวันนี้ท่านมาในฐานะคนที่ก็ช่วยผลักดันเรื่องนี้ด้วยก็คือคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเซ็นผ่านในสมัยที่ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนาะแล้วก็ผ่านมาจนชั้นของสสแล้วก็ไปถึงชั้นของสวด้วย
ค่ะแล้วก็มีคนการเมืองไปร่วมขบวนมีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพนะคะคุณอิงฟ้าวราหะคุณชาลอตก็ไปด้วยค่ะหลายคู่เลยค่ะที่ไปร่วมในขบวนนี้และในวันนี้ที่สยามพารากอนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมในช่วงเปิดงานคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี conference เข้ามา
อันนี้
ค่ะ
video conference เข้ามา
ไม่ใช่ AI ใช่ไหม
ไม่ใช่ AI เขา video conference เข้ามานะคะถือว่าท่าน video conference เข้ามาเปิดงานเลยค่ะ
ครับ
คุณแพทองธารบอกว่าในนามของรัฐบาลขอแสดงความยินดีกับคนไทยทุกคนที่ต่อจากนี้ทุกความรักของคนไทยจะถูกรับรองทางกฎหมายทุกคู่จะมีชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบนผืนแผ่นดินไทยพร้อมกับย้ำว่า นายกบอกสำคัญที่สุดคือภาคประชาชนพี่น้อง LGBTQ+ แกนนำสำคัญเลยค่ะที่ทำให้มีการผลักดันจนกฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้ในวันนี้นะคะแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ 3 ของเอเชียที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม
ค่ะจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะเพราะหลายคนนั้นชื่นมื่นเหลือเกินค่ะส่วนทางด้านของอดีตนะคะทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ที่ผลักดันกฎหมายเรื่องนี้นะคะก็ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในงานนี้ด้วยนะคะระบุด้วยว่านะคะวันนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ไทยจารึกไว้จากการเดินทางมา 20 กว่าปีค่ะเพื่อให้ทุกคนสามารถแสดงออกถึงความรักโดยไม่จำกัดเพศสภาพนะคะซึ่งบางช่วงเนี่ยนายเศรษฐาก็พูดถึงนโยบายที่ทรัมป์เนี่ยเขาก็เพิ่งประกาศว่าไทยเรามีประชากร 68 ล้านคนถึงแม้นะคะขนาดเศรษฐกิจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับเขาภายใต้การนำของนายกแพทองธารชินวัตรเชื่อว่า เราหัวใจใหญ่กว่านะคะ เราก็ยอมรับกับคนไทยที่อยากจะเป็นเรา เราก็ให้เกียรติกันและกันนะคะ ในการขึ้นเวทีครั้งนี้นะคะ เขาก็มีการเปิดพื้นที่ให้พื้นที่พวกเขาอย่างเต็มที่อย่างที่พวกเขาสมควรที่จะได้รับด้วยค่ะ
คือคุณเศรษฐาพูดถึงทรัมป์เพราะว่าล่าสุดทรัมป์เพิ่งประกาศนโยบายที่คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ากีดกันเพศหลากหลายหรือเปล่า
ขณะที่ อ่า อ่า เรื่องของการลดโควต้าในที่ทำงานแล้วก็เรื่องของการ
ใช่
ไปจำกัดงบของกองทุนต่างๆที่ทำงานเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศ
ค่ะ
แล้วก็มีการจ่ายงบประมาณสนับสนุนให้กับองค์กรระหว่างประเทศซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ต้องถือว่ามีหลายองค์กรที่ทำงานเรื่องความหลากหลายทางเพศเนี่ยที่รับทุนจากสหรัฐด้วยเหมือนกันอันนี้ก็อยู่ในความกังวลของภาคประชาชนด้วยเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับก็คือนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชนครับก็ออกมาแสดงความยินดีนะครับกับประชาชนทุกคนที่ช่วยกันผลักดันกฎหมายฉบับนี้มาต่อเนื่องซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่คู่รักทุกคู่นั้นไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามมีโอกาสได้สมรสเท่าเทียมกันซึ่งกฎหมายฉบับนี้ครับก็ยังได้รับรองสิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเซ็นพยาบาลแทนกันระบบสวัสดิการในส่วนของภาครัฐอีกทั้งก็ยังมีประเด็นต่อเนื่องที่พรรคประชาชนนั้นจะต้องเข้าไปผลักดันต่อในเรื่องของสิทธิและก็สวัสดิการของภาครัฐนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกองทัพนะครับที่มีการเน้นย้ำเอาไว้แล้วก็ยังมีกฎหมายที่เป็นระดับรองอยู่แต่เดิมที่อ้างอิงกับข้อกฎหมายที่เป็นสมรสชายหญิงนะครับพรรคประชาชนนั้นก็จะเป็นปากเป็นเสียงผลักดันให้การแก้ไขกฎหมายอันดับรองเพื่อให้ทุกคู่นั้นมีสิทธิ์ในการเบิกสวัสดิการได้อย่างเท่าเทียมกันนั่นเองนะครับ
ค่ะอย่างที่บอกละค่ะวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จก้าวใหญ่ๆแต่ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องดันกันต่อนะคะอีกส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่า การมีผลบังคับใช้ของกฎหมายสมรสเท่าเทียมวันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยบนเวทีโลกเลยนะคะซึ่งกระทรวงการต่างประเทศได้รับความชื่นชมคำชื่นชมจากมิตรประเทศทั่วโลกเลยค่ะทั้งในยุโรปอเมริกาในฐานะที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆในทวีปเอเชียที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมและกระทรวงการต่างประเทศยืนยันบอกยินดีเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมให้กับคนไทยในต่างประเทศโดยสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ทั่วโลกพร้อมให้บริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมในประเทศที่กฎหมายท้องถิ่นยอมรับค่ะ